สวัสดีครับ วันนี้จะมาเป็นคลิปแนะนำการสู้บอส Shadow ตัวใหม่นะครับ วันนี้บอส หัวหน้าใหญ่ Rocket ได้เปลี่ยน บอส Shadow ตัวใหม่เป็น Mewtwo Shadow กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสู้แล้วก็แนะนำวิธีการต่อสู้กันนะครับ ว่าสู้กันยังไงนะครับ อันนี้เราจะแนะนำทีมที่จะใช้ก่อนนะครับ ทีมที่จะใช้สู้บอสนะครับ เราจะใช้สามตัวนี้นะครับ ตามเลขนี้ก็ได้ครับอ่า จะมีมาแชมป์นะครับ เราจะใช้เคาน์เตอร์แล้วก็ท่าหลักๆจะใช้เคาน์เตอร์กับ Cross Chop นะครับสองท่า Dynamic Punch ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็เป็นทารานิต้านี่จะเอาไว้ใช้ตัวสุดท้ายนะครับไว้ปราบมิวทูนะครับ มีท่า Bite กับ Crunch นะครับ เป็นท่ามืด ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเมลเมตันนะครับ อันนี้ก็เปิดกล่องดามหาจับได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีโวมาใช้นะครับใช้เซตท่า Thunder Shock Rock Slide Super Power ตัวนี้เปิด สองท่าไว้เลยนะครับ เอาใช้ พี วี พี เล่น Master League ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะเล่นกัน สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสู้บอส Rocket เลยครับ เราติดเรดาร์ดำรอไว้แล้วนะครับ แล้วก็เจอกับ Giovanni มารอสู้กันเลยนะครับ เราจะใช้ สามตัวนี้นะครับ เป็นมาแชมป์เมลเมตันไทรานิต้านะครับ แต่เราจะใช้เมลเมตันสู้ตัวแรกก็แต่เราจะ เซตทีมเอาเมลเมตันไว้ตัวที่สองก่อนนะครับ เพื่อเริ่มสู้นะครับ เราจะจัดแบบนี้นะครับ เริ่มมาเราเอามาแชมป์ลงไปก่อนนะครับ แต่เราจะไม่ได้ใช้มาแชมป์สู้กับเพอร์เชียนนะครับ เราจะสลับมาใช้เมลเมตันก่อนแล้วกันนะครับ นี่ พอเราสลับตัวจะทำให้ มอนฝ่ายตรงข้ามเขาชะงักไปประมาณสองวิทำให้เราได้ฟาร์ม Energy ก่อนนะครับ เราจะได้ยิงท่าก่อนนะครับ แล้วช่วงทุกครั้งที่เรายิงท่าชาร์จเราก็ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามชะงักแล้วยิง ฟาร์ม Energy ได้เรื่อยๆนะครับ เราจะใช้สองท่าแรกเป็น Rock Slide นะครับ เพื่อล่อโล่ฝ่ายตรงข้ามครับ ตัวเพอร์เชียนโล่หมดแล้วนะครับ ยิง Rock Slide ไปก่อนนะครับ ถึง แม้ว่าเป็นท่า normal แล้วก็ กะจังหวะของตรงนี้เราจะรอเวลาเปลี่ยนตัวนะครับ หกสิบ วินาทีให้มันเปลี่ยนตัวก่อน อ้าว โดนโล่ครับ กาไปก่อนครับ มีหนึ่งโล่กันไปก่อนได้นะครับ ช่วงนี้เราก็ฟาร์มเก็บไปก่อนก็ได้นะครับ ฟาร์มพลังแล้วก็ ปิดเลยแล้วกันนะครับ เราจะ ได้สู้ตัวต่อไปแล้ว Super Power นะครับ ชนะทางแล้วก็จบตัวต่อไปเป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อ แรดดินไลพิเลียนะครับ แล้วก็ สักทีนึงอ่า เปลี่ยนตัวเดินแล้วกันอ่ามาแชมป์มาต่อครับ หินเราก็ เป็นต่อสู้ชนะทางหินอยู่แล้วนะครับ ชนะทั้งการโจมตีและป้องกันนะครับมาแชมป์ ใช้ Cross Chop ไปครับอ่าแล้วก็ตอดไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบฆ่าก็ได้เพราะว่าเราต้องรอเวลาเปลี่ยนตัว จะรอทันหรือเปล่าเวลาเปลี่ยนตัวยังเหลืออีกเยอะนะครับยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ตอนนี้ Mewtwo Shadow ลงมาแล้วนะครับ มาแชมป์ก็ Cross Chop อีกทีน่าจะตายก่อนนะครับเพราะพลังเหลือน้อยนะครับตายไม่เป็นไรเพราะว่าตัวสุดท้ายเรามารอแล้วนะครับคือ ทารานิต้านะครับเป็นมืดกันพลังจิตได้ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับแล้วถ้าฟาด กระชาร์จนี่เป็นมืดล้วนๆนะครับ อ่าเหลือโล่สุดท้ายเรากันได้ก่อนอยู่แล้วนะครับ Focus Blast โอ้โหถ้าไม่กันนี่เรียบร้อยครับเราตายทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเรามีเลือดโล่สุดท้ายกันไว้ก่อน แล้วเราก็ยิงไปเลยแล้วกันนะครับจบแล้วละ ใช้ Crunch เข้าไปครับชนะทางแล้วก็จบครับชนะ Mewtwo Shadow ได้แล้วครับ ถือว่าไม่ยากเลยนะครับถ้าเราจับหลักได้นะครับวิธีเล่นมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น ไอ วี ของ Mewtwo Shadow กันนะครับว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับดูก่อนแล้วกันนะครับ เห็นเขาบอกเยอะๆต้องเป็นพัน ดูสิจะได้เท่าไหร่ จับได้แล้วครับลูกเดียวนะครับ โอ้ได้ Attack อย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับก็เอาไว้สะสมแล้วกันนะครับก็ จบการแนะนำการต่อสู้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ